ผมเห็นภาษากายนูนเยสดูแล้วยังไม่ใช่อยู่ในช่วงที่มีความสุข ไม่ม
อืมี
คือบางคนไม่ได้ยิ้มแต่เราเห็นรอยยิ้มบนใบหน้านึกออกใช่ไหม
โอเคแววตามันบอก
อาจจะไม่ได้ยิ้มฉีกยิ้มเนี่ยแต่ว่าเราเห็นว่ามันมีรอยยิ้มบนใบหน้าอะไรเงี้ยแต่ผมดูนูนเยสแล้วยังเครียดอยู่
อืม อืมอืม
ยังเครียดด้วย เหมือนให้เราเดาก็แฟนบอลมันยัง
ยังไงวะ
จะโกรธเราอยู่ไหมหรือว่าจะมีปฏิกิริยายังไงตอนเขาลุกขึ้นมาจะลง
<laughs> หรือว่าเอ๊ะ อืมอืมหรืออนาคตเอายังไงต่อยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้เหมือนกัน
หน้าตาดูมีธุระ
<laughs> คิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อยเออ
ทีนี้พอถึงจังหวะที่ลูกนั้นเขาน่ายิงมากนะ
เออ
ผมเห็นปุ๊บยังนั่งยังหันมาคุยกับยักษ์ว่าเฮ้ยลูกนี้แม่งต้องยิง
คือ
คือเข้าไม่เข้าไม่ต้องสนใจเลย
ด้วยความเป็นตัวรุกอะกองหน้าเออ
ลูก คือลูกนี้ มันแสดงให้เห็น หลากหลายเลยนะ
อืม
หนึ่ง ขาดความมั่นใจ
อืม
สองพยายามจะ เรียกอะไรหรือเปล่าแบบ เหมือนกับว่าสปิริตหรือว่าอยากเอาใจแฟนบอลหรือ
อ๋อ โอเค
ส่งดีกว่า
เออเออ
มันทำให้เขาคิดเยอะไง
เออเออ
จริงๆลูกนี้ไม่ต้องคิดแล้ว
มาถึงตรงนั้นแล้ว
เข้าเหลี่ยมไหนยิงถนัดจะปั่นโค้งเสาสองหรือจะยิงยัด
แล้วแต่
ยิงไปเลยเพราะว่าถ้าเข้าเนี่ยนะ
เออ
มันจะดีมากเลย
เป็นแรงแรงแบบกระโดดไปเลยนะ springboard ปั้งขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่เขาต้องคิดแบบนั้นลูก
อืม
คือผมคิดแทนเขาว่าถ้าผมเป็นนูนเยสเนี่ย
อือหือ
ตอนที่ผมกำลังวอร์มแล้วจะลงไปเนี่ย
อืม
ผมจะคิดอย่างเดียวว่าวันนี้กูจะยิงให้ได้
อืมอืม
ไม่ว่าจะเหลี่ยมไหนแบบไหนเนี่ยคือถ้าเขา หัวจิตหัวใจเขาแบบ เหี้ยมเกรียมหรือว่า เด็ดขาดนะ ผมว่านูนเยสจะไม่อยู่ในสภาวะแบบนี้
อืมอืม
อันนี้เราไม่ได้ว่าเขานะ
ครับ
คือ
มันอาจจะเครียดจริงแหละในช่วงประมาณเนี้ย
การเป็นนักฟุตบอลเนี่ย มันมีความเครียดมีความกดดันอยู่แหละ
อืมอืมอืม
เรารู้ แต่ คนที่มันหัวจิตหัวใจเข้มแข็งเท่านั้นแหละ
มันต้องผ่านให้ได้
มันจะผ่านได้
ใช่
ซึ่งเราเห็นบ่อยนักฟุตบอลที่มันจะทะลุไปสู่ความเป็นเลิศหรือไปที่สุดแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ส่วนใหญ่หัวใจมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านูนเยสลงไปแล้วแววตาแบบไม่ต้องสนใจเลยนะเขม็งเกลียวแล้วก็ลงไปกูจะยิงให้ได้
อ่า อืม
ปังปังปังแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จะจ่ายจะอะไรมันจะสนุกแล้ว
อืม
ผมมองว่าลูกนั้นเขาแลดูว่าไม่มั่นใจ
เครียด คิดเยอะไปหน่อย
อืม
กังวลหลากหลาย
อืม
มันก็เลยแบบ เก้ๆกังๆครึ่งกลางอ่ะ
ใช่
สุดท้ายก็ไม่ดี
คือลูกที่เขาส่งแล้วมันไม่ถึงหรือมันเลยซาร่าไป
อืมอืมอืม
คือลูกนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้ายิงแล้วเนี่ยจะเข้าไม่เข้าอ่ะแต่
อีกเรื่องหนึ่ง
จากที่เราดูในทีวีเนี่ยโอกาสเข้ามันเยอะมาก แล้วผมมีความรู้สึกว่าถ้าเข้าเนี่ยนูนเยสมันจะปลดปล่อยเลย
เออ